สวัสดีครับพบกับผมนะครับเป๊บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับวันนี้ ก็เป็นวันที่ 11 นะครับกุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ก็วันนี้น้องต้นข้าวนะครับมีงานร้องเพลงด้วยกันทั้งหมด2งานนะครับที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวเรามาดูงานของน้องต้นข้าวกันวันนี้นะครับ โอเคครับทุกท่านครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเพจนะครับน้องต้นข้าวนะครับ อัปเดตคิวงานแสดงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 19 นาฬิกา มินิคอนเสิร์ต ร้านอาหารร่มไม้ บ้านสวน ตำบลยายชา อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมอันนี้คืองานแรกนะครับก็คือ 1 ทุ่ม นะครับงานแรกคือ 1 ทุ่มนะทุกคน งานที่2นะครับ 3 ทุ่มนะครับ งานเทศกาลนมัสการปิดทองหลวงพ่อวิไลเลิศ หลวงพ่อวิสาหารนะครับ วัดดอนหวาย ตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็นะครับ2งานก็อยู่อำเภอเดียวกันอำเภอสามพรานน่าจะไม่ไกลกันมากนะครับ ระหว่างร้านอาหารร่มไม้กับ วัดดอนหวายนะครับ ก็ FC นะครับเลือกชมได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดที่อยู่ นครปฐมอยู่แล้วนะครับก็สามารถไปดูน้องต้นข้าวได้นะครับ จริงๆดูสักงานหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าสะดวกดูเนาะเพราะว่า2งานมันก็ต้องเดินทางนะครับ ถ้าเกิดดูได้2งานก็สุดยอดนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาจริงก็เหมือนเดิมครับก็ ดูที่ ไลฟ์สด นะครับดูที่ไลฟ์สดกันได้เลยนะครับ วันนี้ น <coughs> ครปฐม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับผม รอชมทางไลฟ์สดจากระยองFC ชุมพรรอชมทางไลฟ์สดFC เม้นมาว่าครูสลากล่าวไว้ว่านักร้องอย่างต้นข้าวนั้นหายากมาก สมแล้วที่เป็นเด็กมหัศจรรย์ นี่ ปูเสื่อแล้วจ้าตามไปร้องเออให้ดังๆเลยจ้า อ๋อโอเค วันนี้2งาน พรุ่งนี้รับโล่ อะไรจะขนาดนั้นเก่งมากๆลูกเอ๋ย เมื่อคืนเซอร์ไพรส์มีตลอด มีใจสั่งมา เดี๋ยววันต่อไปน่าจะมีสมสารแน่ๆพรุ่งนี้รับโล่ เป็นโล่รางวัล ของไทยรัฐเหรอครับใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ไม่มีโอกาสชมหนูหน้าเวทีขอเป็นกำลังใจ อยู่ทางบ้านนะสาวน้อยสุปยาต้นข้าวรักษาสุขภาพด้วย สุดยอดสองงานอีกแล้วติดตามชมให้กำลังใจหน้าจอเหมือนเดิมจ้า จ้ารอชมจ้าวันนี้สองงานอยู่ใกล้กัน วัดดอนหวาย รถอาจจะติด นะฮะ แสดงว่ามันก็ว่าดังอะเนาะวัดดอนหวายนะครับ ก็ อยู่น่าจะอยู่ไม่ไกลกันมาก นะครับ รอชมส่งกำลังใจให้ลูกสาวและทีมงานทางไลฟ์สดจ้าเดินทางปลอดภัย ทุกที่หมาย แม่จองเก้าอี้แถวแรก เลยลูกคืนนี้ได้เจอต้นข้าวสมใจเลยจ้า ผมอยู่โคราชอยากทราบล่วงหน้าสัก7 วันนะ จะได้เดินทางไปให้กำลังใจครับ ได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะบอก ตารางงานทั้งเดือนกุมภาพันธ์ไปเลยนะครับ FC ก็จะได้รู้ นะครับว่า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาเนี่ยมีงานที่ไหนบ้างนะครับ รอชมไลฟ์สดเมื่อคืนสนุกสนุกได้ฟังเพลงเพื่อชีวิต ล็อกครึ่งท่อนก็โอเค วันนี้ร้องเพลงฉลองแชมป์อสมทที่นครปฐม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะลูกสาว แม่รอชมหาดใหญ่ค่ะ ลูกสาวคนเก่ง ขอเพลงคอยรักที่สถานีให้จบเพลง หน่อยได้ไหมจ๊ะลูกเพราะดีอยากฟังจ้า รอชมทางไลฟ์สดทั้งสองงาน FC โคราช นี่ ว้าวลูกสาวมาหาพวกเราอีกแล้วพ่อพ่อแม่แม่ พวกเราไปให้กำลังใจลูกสาวหน้าเวทีกันนะครับ จะกินอะไรดีมะม่วงมะพร้าวฝรั่งลำไยชมพู่จะเอาไปให้หน้าเวทีเหมือนเดิมนี่ พรุ่งนี้มี2งานเลยนะครับ จะคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ทางไลฟ์สดนะครับใช่ โอ้โหตอนนี้คือ2งานรวดเลยทุกคนนะครับ โอเค มานครปฐมแล้วจ้า2งานเลยจ้าสู้ๆลูกสาว ปังใหญ่แล้วนะเจ้าหนูขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดตลอดไป อยากไปหาหนูจังเลยมาเลยครับพ่อแม่ถ้าอยู่ใกล้นะ ถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกดู ผ่านทางมือถือเอานะครับ จากบ่อทองจังหวัดชลบุรีติดตามตลอดนะครับทั้งเรียนทั้งงาน รักษาสุขภาพนะครับ เปิดงานวันแรกตามไปกันฉลอง รางวัลด้วยนะครับ เสียงหนูใสนุ่ม นวลอบอวลบริสุทธิ์ กังวานจริงใจสดชื่นโปร่งสบายชวนฝัน ที่วัดดอนหวายขึ้นเล่น กับ วงดนตรีอะไร เดี๋ยวดูให้ นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทางไลฟ์สดจ้าลูกเดินทาง ด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะคนเก่ง แม่รอชมนะจ๊ะ รอเวลาแห่งความสุขทั้งสองงานนะ เก่งมากเมื่อคืนร้องได้เพราะทุกแนวสุดยอดเด็กน้อยอัจฉริยะ มาเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับว่าวันนี้ นะครับร้องกับวงอะไรนะครับ จึ๊บ วันนี้11นะครับ ร้านอาหารร่มไม้เหรอ ก็ไม่ ได้มีระบุนะ ไม่ได้มีระบุว่าวงอะไรนะทุกคนนะ อาจจะเปิดเพลงทั้งสองงาน หรือเปล่า นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีแจ้งข้างหลังแสดงว่า backing track เปิดเพลงเอานะคิดว่านะครับ วันที่12เนี่ย12 13เนี่ยยังไม่มีในตารางงานนะ แต่อาจจะมีพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือผมอ่านตารางงานที่ FC เขาทำขึ้นมา อาจจะมีการคาดเคลื่อนบ้างนะทุกคนแต่ไอ้ความชัวร์น่ะก็ใกล้เคียงครับ เกือบ 100% แหละ นะครับ12 13เนี่ยว่างนะครับ นะฮะ12 13นะว่างนะครับ2วันนี้ว่างหรืออาจจะมีงานมาหรือเปล่าหรือน้องอาจจะพักยังไม่รู้นะครับเพราะว่าวันนี้11มันมี2งานด้วยรอดู วันพรุ่งนี้ว่าจะมีงานหรือเปล่านะครับ มาล่วงหน้านะครับ วันที่14กุมภานะครับ วันวาเลนไทน์เลยนะเนี่ย มี2งานครับ ที่วัดลางขามนะครับอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ วัดดอนสำโรงอำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม วันที่15ก็มี2งานนะครับ วัดดอนมะขามช้างแล้วก็ วัดดอนมะขามช้างอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ งานที่2วัดสุขอารีธรรมมารามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี นะครับ วันที่16ไม่มีงานนะครับ วันที่17นะฮะ วัดหนองสารา อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมอันนี้คือสุปิยาแบนนะครับ วันที่18นะครับวัดเขาปู่คง อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีวงสุปิยาแบนนะครับ วันที่19มี2งานนะครับ วัดถ้ำวังหินอำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรีอันนี้สุปิยาแบนนะครับแล้วก็ วัดท่าผาจังหวัดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี วันที่20วัดหนองแดงวนารามอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี วงสอนสุพรรณโช วันที่20นี้ก็สองงานเหมือนกันแล้วก็งานที่2นะครับวัดหัวลังนะครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี สุปิยาแบนนะครับ วันที่21วันที่21ฟังให้ดีนะครับชาวใต้ รอคอยน้องต้นข้าวเพราะว่าน้องต้นข้าวไปภาคใต้นะครับ ที่วัดฉลองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับอันนี้อยู่ภูเก็ตนะครับ วันที่22นะครับ <coughs> วัดวังข้าวใหม่ อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี วันที่23 24รู้สึกจะไม่มีงาน วันที่25มี2งานนะครับก็คืองานแรก งานกาชาด พระนครคีรีอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีสอนสุพรรณโช แล้วก็งานที่2วัดยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันที่26นะครับวัดโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันที่27นะครับ วัดพะเนียงแตกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมสอนสุพรรณโช วันที่28วันสิ้นเดือนกุมภามี2งานปิดท้าย งานแรกวัดเขาตะเขาอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี 4S Combo แล้วก็งานที่2วัดหลักสองราชบำรุงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ นะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือตารางงานของน้องต้นข้าวในเดือน กุมภาพันธ์นะครับ FC ท่านไหนที่ นะครับอยากรู้ตารางล่วงหน้าผมก็ อ่านให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะรีบเคลียร์งานแล้วก็จะรีบไปทำงานไลฟ์สดน้องต้นข้าว FC ได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ